สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับวันนี้ลุงต๋อมอยู่ที่แปลงผักโต๊ะปลูกผักนะครับที่ยกสูงจากพื้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของแมลงที่จะมารบกวนผักของเราและก็เรื่องของ หญ้าหรือว่าวัชพืชที่จะมารบกวนแปลงผักนะครับจะได้ประหยัดแรงงานของเรานั่นเองวันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับแล้วก็เรื่องของ วัสดุรองพื้นนะครับที่เป็น กระเบื้องเก่าเราไม่สามารถที่จะหากระเบื้องเก่าได้เนี่ยก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการแก้ปัญหากันครับ ตรงนี้นะครับโต๊ะปลูกผักจำนวน5โต๊ะก็เหมาะสำหรับพื้นที่สำหรับคนที่มีพื้นที่ขนาดเล็กๆนะครับเดี๋ยวแผนให้เพื่อนๆดูครับว่า ไม่ต้องใช้พื้นที่มากนะครับประมาณนี้ครับกว้างสัก8 เมตรยาว10 เมตรนะครับก็สามารถที่จะบรรจุโต๊ะปลูกผักได้ประมาณ5โต๊ะก็ โต๊ะขนาดโต๊ะนะครับกว้าง เมตร20นะครับยาว6 เมตร ตามยาวเลยนะครับ1ท่อนแป๊บเหล็กนี่แหละนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงพื้นนะครับเพื่อนๆคนที่ไม่อยากเจอปัญหาเรื่องของหญ้าที่จะมารบกวนแปลงผักอันนี้หญ้าขึ้นไม่ถึงอยู่แล้วแล้วก็ถ้าอยากให้สะอาดดูง่ายก็เป็นอย่างนี้นะครับให้เป็นตรงพื้นเนี่ยเอาแผ่น กันหญ้า แผ่นพลาสติกนะครับคุมกันหญ้าอีกทีนึงมาปูพื้นก่อนแล้วก็เอาโต๊ะปลูกผักเรามาวางตรงที่ขาโต๊ะปลูกผักนะครับโต๊ะปลูกผักตรงขาเนี่ย ถ้าได้เป็นก้อนอิฐก้อนหินมาวางก็จะดีนะครับมันจะได้กันไม่ให้แผ่นมันทะลุจากการขาโต๊ะที่รับน้ำหนัก ไปทิ่มแทงนะครับ โต๊ะปลูกผักทีนี้ แบบนี้นะครับมันเหมาะสำหรับคนที่อยากปลูกผักในเมืองในหมู่บ้านในคอนโดที่มีพื้นที่เล็กๆครับสัก1แปลงหรือ2แปลงก็ได้นะครับเอาไปวางข้างบ้านเนี่ยปลูกได้เลยหลังคา มีสแลนนะครับประมาณ 50% สำหรับกันแดดเวลาแดดจะจัดเนี่ยเขาจะได้ไม่โดนแดด ทำให้ ผักเหี่ยวเกินไปนะครับแต่ว่าให้เขารับแสงแดดอยู่นะครับเพราะว่าผักกินใบเนี่ยยังไงก็ต้องการแสงแดดนะครับเพื่อนๆดูโต๊ะทีนี้ ผักพวกนี้ที่มาปลูกมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นพวก ผักอย่างคะน้าเนี่ยปลูกได้นะครับคะน้าหรือเคลพวกนี้ปลูกได้ สลัดนะครับ green oak red oak ได้หมดผัก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่บ้านเรากินบ่อยนี่นะครับผักแปลงนี้ก็คือผักกาดที่เรากินใบทั่วไปผักกาดเขียวทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่เขาเรียกว่าตั้งโอนะครับกินทั้งใบทั้งดอกได้ด้วยแต่ว่าอันนี้เราเป็นแปลงปลูกแบบเพาะกินแบบ ถอนกินต้นเล็กๆแบบนี้นะครับก็ปลูกทีๆได้นะครับ อีกอันนึงที่มันเกิดเร็ว ได้กินเร็วโตเร็วนะครับ ก็คือผักบุ้ง นะครับ เรามีผักแค่นี้นะครับ หรือว่าใครจะปลูกพวกผักหอมผักชีนะครับ ก็ได้สะระแหน่อย่างเงี้ยได้นะครับ กระเพราได้เพราะว่าลุงต๋อมก็ปลูกมาแล้วนะครับ บนโต๊ะแบบนี้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ วัสดุรองพื้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าแนะนำว่าเป็นกระเบื้องที่ลุงต๋อมเคยทำเป็นกระเบื้องทีนี้พอเราหาไม่ได้เนาะเราก็มาใช้แบบนี้แทนครับเป็นไม้ไผ่ก็คือไม้ไผ่เอามาผ่าง่ายๆนี่แหละนะครับ ไม้ไผ่ที่เราไปตัดกอที่บ้านเราถ้าใครมีไม้ไผ่ก็ไปตัดไม้ไผ่มา แล้วก็มา วางขนาดให้พอดีสอดไว้ข้างล่างนะครับ สอดไม้ไผ่ไว้แล้วก็ค่อยวาง ตัวนี้นะครับไนล่อน ตะข่ายไนล่อน เพื่อที่จะพยุงแล้วก็ใส่ พลาสติกนะครับพลาสติก เขาจะมีเป็นม้วนนะครับ เราซื้อมาเป็นม้วนเลยก็ได้ ถ้าเป็นใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามารองรับดินที่เราจะปลูกทีนี้ดินที่จะปลูกก็เป็นดินผสมทั่วไปที่ลุงต๋อมให้สูตรไปแล้วนะครับ หรือว่า ใครไม่มีดิน พวกเค้กอ้อยก็ใช้ดินทั่วไปนะครับ ที่เราหมักเป็นปุ๋ยหมักนี่แหละนะครับ เอามาปลูกแบบนี้นะครับ เนี่ย ดินหมักผสมแกลบดิบแกลบดำนะครับ ให้มันร่วนซุยสักหน่อย หมักด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ทีนี้ต้นผักเราก็ เอามาลงได้ ผักเคลอันนี้กำลังปลูกเคลนะครับ เคลนี่มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ ปลูกแล้วทานได้นานครับ ปลูกครั้งหนึ่งนี่กินได้นานเลย ส่วน ท่อน้ำนะครับ เดินน้ำท่อ2หุ่นมานะครับ แล้วก็เปิดได้ ใส่ มินิสปริงเกอร์เล็กๆตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นท่อ PE นะครับ เดินสายท่อ PE ไป เดี๋ยวเปิดให้ดูฟึบ ประมาณนี้นะครับ คลุมทั้งแปลงเลยครับ ก็ง่ายดีไม่ต้องไปเดินรถนะครับ แปลงก็จะเป็นฝอยเป็นฝอยละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวดูแปลงนี้ เปิดแปลงนี้ก็ได้ ทำวาล์วไว้ตรงนี้นะครับ เดินท่อนะครับ เดินท่อมา เพื่อนๆเห็นท่อไหมตรงนี้นะครับ เดินท่อมา ที่โต๊ะแปลงปลูกของเรา นะครับ เนี่ยเป็นท่อ PVC 2 หุ่น แล้วก็ต่อไปด้วย PE นะครับ PE แล้วก็ไปเจาะ ตำแหน่งห่างกันสักประมาณ50 เซนก็ได้นะครับ ดูความแรงของน้ำกันแล้วกันว่าน้ำแหล่งน้ำที่เรามาได้มาเนี่ยมันแรงไหมนะครับ ถ้าน้ำมันแรงมันก็จะคลุมแปลงพอดี แล้วก็เป็นฝอยด้วยนะครับ ไม่ทำลายใบผักนะครับ ใบผักไม่ช้ำเพราะว่าถ้าเราเน้นปลูกผักสลัดที่เราจะกินใบเนี่ยเราก็อยากให้ใบมันสวยๆเนาะ แบบนี้นะครับ เปิดไว้เลย กำลังจะสวยนะครับสีแบบถ้าได้โดนแดดนี่สีสวยมากนะครับผักสลัดชนิดพวกนี้ สีเรด ดูสีของผักนะครับถ้า เรดโบรพวกนี้นะครับ ถ้าเขาได้รับ แดดเยอะสีเขาจะเข้มนะครับเข้มสวยเลย แต่ถ้าตรงไหนไม่โดนแดดก็จะมีสีเขียวขึ้นมา ปะปนบ้างนะครับ แต่ถ้าได้รับแสงแดดนี่ จัดๆเลยนะครับสวยเลย สีสวยมากไปจัดจานสลัดนี่สวยงามนะครับแล้วก็ กรอบอร่อยด้วย แต่ว่าผักพวกนี้ต้องกินภายในอายุที่กำหนดด้วยนะครับหลังจากปลูกเนี่ย นับไปเลยอย่าให้เกิน45วันไม่งั้นมันจะมียางนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเอ๊ะทำไมผักขม <laughs> นะครับอย่าให้มียาง มันจะขมๆนะครับ ออกสวยมากนะครับ ง่ายเลยนะครับแมลงขึ้นไม่ถึงแน่ๆอันเนี้ย เปิดไว้แบบนี้นะครับ ก็สิ่งที่ใช้ไล่แมลงตัวนึงก็เป็นน้ำหมักนะครับน้ำหมัก หากเรามีเวลาก็มารดน้ำหมัก ใช้เวลาไม่มากในการดูแลนะครับคนที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยปลูกได้ อย่างตรงนี้นะครับเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งนี่เป็นผักสามัญประจำบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาผัดหรือว่ากินสดๆก็ได้นะครับกับทานกับส้มตำเงี้ยกับน้ำพริกก็ได้ หรือจะผัดผักบุ้งไฟแดงก็ได้แล้วก็ปลูกแล้วเขาโตไวนะครับ ซื้อเมล็ดมาแล้วก็มาปลูก อันนี้ ตั้งโอครับผักกาดตั้งโอเอามาขยาย จากแปลงโน้นแหละนะครับแปลงที่มันแน่นๆเอามา ลง ทีนี้ถ้าหาไม้ไผ่ไม่ได้นะครับเอาเศษไม้ที่เราเหลือจากการสร้างโน่นสร้างนี่นะครับหรือไปซื้อไม้แบบนี้ก็ได้มารองตรงฐานข้างล่างนะครับรองฐานข้างล่าง นะครับแล้วก็ค่อยเอา ตัว ตะข่ายไนล่อนนะครับมาขึงอีกทีนึง แล้วก็ค่อยรองด้วยแผ่นพลาสติกสีดำนะครับ แค่นี้แหละก็จะ เก็บความชื้นไว้ได้แล้วก็เจาะด้วยนะครับเจาะส่วนที่มัน ต่ำสุดล่างสุดของ แปลงผักเราไว้ด้วยเพื่อที่จะให้น้ำมันที่มันขังนะครับไหลออกไม่ให้มันอยู่ในแปลงเดี๋ยวรากเราผักเราจะรากเน่า เนี่ยนะครับใช้พื้นที่ประมาณนี้หากเพื่อนๆอยากจะทำลุงต๋อมว่าเอาไปทำมันก็จะดูแลง่ายดีไม่ต้องเปลืองแรงด้วยสำหรับ แม่บ้านนะครับหรือว่าคนที่ มีเวลาน้อยนะครับคนที่ต้องไปทำงานแต่เช้าเงี้ยเรามาเปิดผักแป๊บเดียวครับเปิด แปลงเปิด น้ำให้ผักแป๊บเดียวแล้วเราก็ไปทำงานต่อ ได้แบบนี้นะครับ หลังคานะครับหลังคาเป็นมุงสแลน ก็สีอะไรก็ได้แหละนะครับไม่มีปัญหาหรอก เอาสัก 50% ให้เขาได้รับแสงแดดด้วยแต่ก็ไม่โดนจัดๆ แบบนี้นะครับ ขาโต๊ะ หากว่าลองอิฐได้ก็จะดีนะครับเอาก้อนอิฐมาลองไม่ให้มันทะลุ เดี๋ยวดูใกล้ๆดูแผ่นไอ้นี้ครับ แผ่นที่จะกันหญ้า จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกคุมแปลงกันหญ้าอย่างดีเลยแบบ หนานะครับนี่ใช้ได้นาน อันเนี้ย หญ้านี่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสทะลุขึ้นมานะครับอันนี้แน่นเลย เดี๋ยวปิดน้ำก่อน พามาเดินชมแปลงผักนะครับโต๊ะปลูกผัก ก็ตอนนั้นลุงต๋อมให้ช่างทำนี่ประมาณ โต๊ะหนึ่งประมาณ 3,000 บาทเนาะก็ หากเพื่อนๆมีช่างอยู่ใกล้ๆครับช่างที่เขาทำเหล็กอ่ะ ให้เขาทำให้ทำออกโต๊ะให้ ง่ายๆ แต่เดี๋ยวหากมีโอกาสลุงต๋อมจะพาไปชมอีกแปลงอื่นที่มีคนทำแบบเป็น ขาโต๊ะครับเอาปูนเอาเสาปูนทำแล้วก็เจาะรูไว้ สั่งทำเอานะครับเป็นเจาะรูแล้วเอาท่อนเหล็กเนี่ยสวมยาวไปเลยนะครับสวมยาวทั้งแปลง ก็ประมาณนี้ ระยะห่างแปลงนะครับเดินเข้าออกง่ายนี่ ให้เราเข้าออกปฏิบัติงานได้พอดีครับวางห่างสัก50 เซนก็ได้50 เซนเราก็จะเดินเข้าออกได้สะดวกสบายนะครับ ผักกำลังสวยแต่ว่า ลุงตอบว่ามันชิดไปเนาะ <laughs> มันชิดนะครับพอชิดแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้นจะสูงอ่ะมันจะไม่ก่อใหญ่มันแย่งแดด ทีนี้ ส่วนที่เพาะนะครับเราเพาะที่ถาดก่อน เดี๋ยวดูถาดนี่ อันนี้เป็นเคลนะครับ เห็นไหมเอ่ยเคล ก็ พอเราค่อยเอามาลงปลูกตรงนี้ ส่วนวิธีเพาะนะครับผักสลัดนี่ลุงต๋อมมีไว้แล้วเดี๋ยวลุงต๋อมจะเอาเป็นป้ายแขวนมาแปะมาแนบไว้กันแล้วกันนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูได้ใน playlist ปลูกผักสลัดเพาะผักสลัดตั้งแต่ต้นจนขายก็มีนะครับ เข้าไปดูได้ โอ้อันนี้โต๊ะล่มแล้วครับมัน ทะลุพื้นดินข้างล่าง เอียงแล้ว อันนี้ตรงนี้เอียงแล้ว มัดไว้ก็ดีนะครับมัดไว้ไม่ให้มันแกว่งเพราะว่าถ้ามันมีลมมามันก็จะแกว่ง นะ <laughs> ครับ พามาชมประมาณนี้นะครับโต๊ะปลูกผักแบบง่ายๆเลย เอาไม้รองก็ได้นะครับหากระเบื้องเกาไม่ได้นะครับก็เอาไม้เศษไม้ที่เรามีเนี่ยนะครับมาวางเป็นพื้นมัน แปลงผักยกพื้นครับ ก็เป็นสวนครัวในบ้านนะครับ เพื่อนๆเอาไปทำตามกันแล้วกันลุงต๋อม พามาชมมาอัปเดตว่า ปลูกผักแบบง่ายในพื้นที่ไม่เยอะ ในพื้นที่ไม่เยอะ ระบบน้ำก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ เผื่อเราจะมีผักไว้กินในบ้านโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่อง สารพิษสารเคมีเนาะอันนี้เราปลูกเองเราก็จะรู้ว่าเราให้อะไรเข้าไปบ้าง ก็เป็นสิ่งที่เราจะกินแล้วแบบปลอดภัยนะครับ วันนี้คงต้องลาไปแล้วครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจครับฝากลุงต๋อมฝากกดกระดิ่งด้วยเด้อจะได้รับการแจ้งเตือนหากมี คลิปทางการเกษตรใหม่ๆจากลุงต๋อมมานะครับเพื่อนๆก็จะได้ชมกันคนที่ชอบการเกษตรลุงต๋อมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยเด้อครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ